ฉันนั้น อยู่มองนี่สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ มาดู อีพ่อ ย้ายไม้มาพี่มา ดูโกโกวากับมาเด้อจ้าไกโกโกวาสิ <laughs> พาเด็กน้อยมาหาพ่อนะคะ เอาน้ำมา เอาน้ำมาให้คนมานา ขึ้นมาแล้ว อันนี้ดูชุดนะคะ ชุดเราเพิ่งไปทำธุระมาเสร็จก็ เห็นแม่บอกว่า เสี่ยเนกอยู่นี่นะ ก็เลยไป นี่เดินตามคันนานี่ คันเทเนี่ยรู้จักคันเทบอ นี่เดินตามเนี่ยไปเลย มาทางนี้ เออนั่นแหละนี่มาทางนี้ ไปไปไป เออน้ำไปให้พ่อสิ ดูเสี่ยเนกย้ายไม้นะเพราะว่าพ่อให้แมคโครมาขุดต้นไม้นะคะ เพราะว่าแกจะเอาไปทำ เสาหลักที่นาเนาะ โอ้ไปเจออะไรอ่ะ
มันมันก็หอม
โอ้ ไป
มัน
นั่นแหละ ก็เลยเหลือพวกกิ่งไม้เศษไม้นะคะ เล็กๆใหญ่ๆก็เราก็ยังไม่ได้ย้ายเนาะ ให้เสี่ยเนกมาชนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้น่าจะออกไปหาวัวควายแล้วก็น่าจะกลับเร็วเนาะ ดูพ่อเอาขยะมาพ่อก็ยังไม่เผา มา เร็ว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  ข้ามข้ามข้าม <laughs> เราจะไปนั่งนั่งตรงคันเทนี่แหละ หามอง หามองไหนที่มันไม่มีมดก่อนนะคะ จะพาเจน้อยนั่งอยู่ตรงร่มๆ พอสักพักเดี๋ยวเราก็จะไปไล่วัวเข้าคอกแล้ว นั่งนี่นั่งนี่พี่นั่งนี่นั่ง มีหมดไหมนี่ นี่ นั่งดูพ่อ นั่งเร็ว ติม โอ้ย นั่ง เอาไปกองกันไว้ทีเดียวนะเหลือเยอะมากตรงนี้ก็มี ที่เขามาถล่มยูคา เอาน้ำไหมพ่อเร็ว กลัว อาย
อะไรดีมาทำไม
กลัวอะไรกลัวรถไถ นั่งนั่งนี่เลย กลัวรถไถเหยียบ ไถไม่เหยียบหรอก ดูฝั่งนู้นก็ยังมีเยอะแยะ เยอะมากเลยอะไม้อะ เต็มทุ่งนาเลย อ่ะพี่จะคิด ทุกคนดูเซนิกขับรถไถไปบุกเบิก ท่อนไม้ใหญ่ โอ้ นาง ดูนะ ท่อนไม้ยังใหญ่ดับสิครับ เอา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 
ดูเป็นต้นไม้
โอ้มันเป็นต้นไม้ เอาดับรอบสามแล้วนะครับ
มันไปไม่ได้ป๊า
เอาเอาเอา อุ้ยเพราะต้นไม้ยังใหญ่ทำแบบรถ อุ้ยต้นไม้ยังใหญ่อ่ะทุกคน
ไม่ตัดกันนู้น
ใหญ่มาก
แต่มากไอ้ไอ้ที่เกิดนี่นะเดี๋ยวก่อนโอเคตัดกันนู้นดิ เอ้ยเดี๋ยวตก
กล้องก็อาจจะสั่นๆนะคะทุกคน โอ้ย ดูไอติมเด้อ มันอยู่ไม่นิ่งนะทุกคน มีนันลงคลิปไปเมื่อเช้านะคะ ก็มีพี่ เอฟ ซี ถามมาหลายคนมากว่าไม่ค่อยเห็นลงคลิปนะคะ เพราะว่าเนื่องจากนั้นไม่ ไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่บ้านเป็นส่วนมากนะคะ ส่วนใหญ่เลยเนาะ ก็นั่นแหละเลยทำให้ไม่ได้ถ่ายคลิปหรือไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องกันนะคะ ก็บางวัน เจ็ดวันลงทีก็มีนะคะทุกคน
แม่
เอ้ารองเท้าอยู่ไหนอะ ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวมดกัด เอ้า นั่งนั่งนี่แหละไม่ต้องเดินไปเดินมา โอ้มันไปไม่ได้ ตัวเอง
มันกลัวน้ำตาย มันกลัวน้ำตาย
โอ้มันกลัวรถไถ โอ้รากอย่างใหญ่เนาะ ดูนะคะ ต้นไม้ก็ เกลื่อนกลาดเต็มทุ่งนานะ ทุกคน เฮ็ดจังไดนาปีนี้ ค่าปุ๋ยก็แพงนะ พันห้าแล้วอ่ะทุกคน ค่าปุ๋ยนะคะ น้ำมันก็ขึ้นอีกนะคะทุกคน ค่าปุ๋ยนี่แพงกว่า <laughs> ค่ารถเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะ ซึ่ง เอ่อ ถ้าปุ๋ยแพงแล้วข้าว ราคาถูกแบบนี้มันก็ เขาว่ายังไงอ่ะ มันก็ไม่หยวนกันเนาะ <laughs> มันไม่สนอมเลยอ่ะ ทุกคนอะไรอ่ะ ปุ๋ยแพงแพงมากทุกคนก็กำลังคิดอยู่นั้นทำนายี่สิบห้าไร่ ยี่สิบหกไร่นะคะ ก็ เหนื่อยใจอยู่เด้ ไหนจะซื้อน้ำมันให้พ่อมาไถนานะคะ ปั่นนาเนาะ ก็ไหนจะหว่านปุ๋ยรอบหนึ่งรอบสองว่าซาน ข้าวตรงไหนไม่สวยก็มีรอบสามรอบสี่ก็มีเหมือนปีที่แล้วนะคะ เราก็ กำลังนั่งคิดอยู่นะคะ ซึ่งค่าปุ๋ยมัน แพงมากทุกคน แพงจริงๆนะคะ ก็ <laughs> พ่อบอกว่าก็ทำนาแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ไปประสานกับพ่อเมื่อเที่ยงพ่อบอกว่าทำนาเกษตรอินทรีย์ประสานโอ้ยทำบ่ได้ดอกค่ะ <laughs> มาแล้วทุกคน ใส่โซ่นะคะ เราก็ลากมันมานะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะติดอยู่หมองใด ทำอยู่คนเดียวนะคะ ที่แรกว่าจะรอให้พ่อมาทำให้ก็ พ่อแกมาทำแกไม่ค่อยว่างนะทุกคน แล้วแกมาทำคนเดียวมันก็ค่อนข้างลำบากนะคะ มันเคยขึ้นได้ เอาไว้นี่แหละไม่ต้องใส่ร้อย อืม ทำคนเดียวนะคะ ใช้เดียวไปนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ดูจนกว่าจะค่ำนะคะ แล้วค่อยไปไล่วัวเข้าคอก เพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ทุกคน ข่อยบ่บ่บ่จักขับรถไถเด้อข่อย ข่อยขับเป็นแต่รถข่อยอย่างเดียว <laughs> แล้วไม้ก็มีแต่ท่อนใหญ่ๆอ่ะทุกคน เอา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  เอา ค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยว ถ้ามีทุกนั้นก็จะพยายามถ่ายคลิปลงทุกวันนะคะ จะพยายามนะคะ ทุกคนจะพยายามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็อ่าให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ